ข้อ2เรื่องแฟรนไชส์ การซื้อแฟรนไชส์มันก็เป็นการย่นระยะเวลา ไม่ต้องใช้เวลาถึง 5-10 ปี เอาสั้นๆเนี่ยเอาปีเดียวไม่เกินปีเดียวนี่แหละ กว่ามันจะสร้างเสร็จก็คือแค่เอาท่านมีเงิน อย่างกรณีอย่าง ปั๊มน้ำมันอ่ะ ปั๊มน้ำมัน PTT ใช่ไหม เขาก็มีอยู่3ไซส์ท่านอ่ะขนาดเล็กก็ประมาณ2ไร่ขึ้นต้อง2ไร่นะจะมีปั๊มมาสักปั๊มหนึ่งอ่ะต้อง2ไร่ขึ้นอัพอย่าง PTT นะ เงินที่ใช้ลงทุน เอาแค่ปั๊มได้ก็ไม่ต่ำกว่า10ล้าน ปั๊มกลางก็คง ไม่ต่ำกว่า30ปั๊มใหญ่ๆก็ประมาณ50ล้านนี่คือการใช้ลงทุนมหาศาลกันแต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์สะดวกซื้อก็ลดลงหน่อยนึง ก็ประมาณ 2-3 ล้านอัพขึ้นแต่ไม่ต่ำกว่า2ล้านแน่นอน สะดวกซื้อนะ นี่คือก็ต้องมีเงิน ระดับ 2-3 ล้านอัพขึ้นถึงจะมี ไปซื้อแฟรนไชส์มาทำเนาะ คือใช้เพราะว่าไง เราซื้อระบบ ให้ระบบทำงานแทนไงผลิตเงินให้เรา นะนี่คือรายได้งอกเงยไง เราไม่ต้องไปยืนขายของเอง ไม่ต้องไปบริหารคนงานไม่ต้องอะไรอย่างเลยเพราะ เขามีระบบให้เรียบร้อยแล้ว เขามีโรงเรียนสอนเรียบร้อยเพียงแต่เราก็ส่ง คนเข้าไปคนเขาก็คัดให้เราเรียบร้อยเลยไม่ต้องอะไรเลยมีแต่เงินอย่างเดียว สิ้นเดือนก็เคลียร์เงินเคลียร์ทองกับทางเขาซื้อมาขายไปเท่าไหร่ก็กำไรก็ผ่านไปแค่นั้นเอง นี่คือระบบที่สองมันก็ละขั้นตอนนิดนึง นะขั้นตอนนิดนึง มาเรื่องธุรกิจออนไลน์ เดี๋ยวผมจะเข้าตรงเครือข่ายก่อนดีไหมเอาเครือข่ายก่อนเนาะ ผมเข้าข้อที่4ก่อน มันต้องเป็นระดับขั้นเพราะว่าในหนังสือของ โรเบิร์ตคิโยสกิเขาจะพูดเรื่องเครือข่าย อันที่3คือเครือข่าย เครือข่ายนี่มีในประเทศไทยมีหลายสิบปีแล้ว มีหลายยี่ห้อทั้งของคนไทยด้วย นะของต่างประเทศด้วยเยอะแยะเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ของต่างประเทศก็ซื้อยอดขายเยอะเป็นระดับหมื่นก็มีนะหมื่นล้านมีนะปีหนึ่งนะแค่ในไทยนะเห็นมีแบรนด์หนึ่งระดับหมื่นเนาะถือว่า เขามานานแล้วนะเขามาเกือบ ผมว่าเกือบเป็น30 ปีได้ไหมแบรนด์นี้ดังแบรนด์นี้ดังนะนี่คือเครือข่ายนี่มีมานานระยะหนึ่ง นะนานหนึ่ง ตอนนั้นยุคนั้นคือยังไม่มีออนไลน์ยังไม่มีอะไร การออกมาไลฟ์สดการออกคลิปออกโฆษณายิง ad ยังไม่มี เพราะนั้นเครือข่ายรุ่นก่อนก็คือใช้ลักษณะเป็น on ground คือการพบเจอกัน เวลาการสร้าง การขยายธุรกิจก็คือ ใช้ในเรื่องของการต่อรายชื่อ ไม่สามารถที่จะตั้งสินค้าขายเองได้สินค้านี่ต้องขายผ่านตัวแทนเท่านั้นปัญหาตอนนั้นคือจะไม่มีการเอาสินค้ามาตั้งขาย ในหน้าร้านอ่ะหน้าร้านคือไม่สามารถจะเอาสินค้ามาตั้งขายหน้าร้านได้ ในการสร้างธุรกิจ รุ่นก่อนๆนะรุ่นก่อนจะสร้างเป็นลักษณะเครือข่ายคือใช้เรื่องของ connection ใช้ในเรื่องของการเอารายชื่อต่อไปเมื่อก่อนคือใช้โทรศัพท์ไง โทรศัพท์ก็หาชื่อ เพื่อนโรงเรียนเพื่อนที่เราไปเกี่ยวข้องที่ไหนมีใครบ้างอ่ะแล้วก็หาชื่อแล้วก็โทร ก็ประมาณ4 3 4 500ชื่อ มันไม่น่าจะเกิน500เนาะ นั่นก็คือ เราจะมีรายชื่ออยู่ไม่เกิน500ชื่อ ที่เรารู้จัก เสร็จแล้วเราก็โทรเพื่อนัดหมาย เพื่ออะไรไปเสนอสินค้า ไปชวนเข้ามาธุรกิจนี่คือรูปแบบของ สมัยก่อน นะคือใช้โทรศัพท์เพราะว่า มันยังอินเทอร์เน็ตยังไม่มีนะ ยังไม่มีอะไรอ่ะ ยังไม่มีการออกคลิปมันยังไม่มีการยิง ad โฆษณายังไม่มีการไลฟ์สดยังไม่มีไงเพราะฉะนั้นรูปแบบของเครือข่าย เอาชื่อต่อกันอ่ะเอาชื่อต่อชื่อกันเรื่อยๆคือลักษณะเป็นการขยายตลาดแบบนั้นรูปแบบ สมัยก่อน นี่คือ แต่ก็สร้างให้คนร่ำรวยได้เยอะนะก็มีหลายท่านที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของเครือข่ายเยอะที่ทำมาประมาณ10 ปี 20 ปีก็ประสบความสำเร็จเยอะหลายท่านเลยก็ขยายตลาดไปทั้งต่างประเทศด้วยที่มีรุ่นพี่ก็ทำนะประสบความสำเร็จก็มีเหมือนกันนั่นคือรูปแบบของ รุ่นก่อน